Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth,
อรุณสวัสดิ์นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
where we are reminding you constantly these days of this wonderful news
ก็ทั้งสัปดาห์นี้เราก็ได้ย้ำเตือนกับทุกๆคนแล้วก็ประกาศข่าวดีกับทุกคนด้วย
that registration is now open for Emmaus Bible Course online.
ว่าตอนนี้หลักสูตร Emmaus ออนไลน์เนี่ยเรากำลังเปิดรับสมัครนะครับ
This is really a great opportunity for you to get grounded in the truths of the new covenant.
และตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่คุณจะได้หยั่งรากลึกแล้วก็เข้าใจมากขึ้นถึงพันธสัญญาใหม่
Your freedom is in the truth.
อิสรภาพของคุณอยู่ในความจริง
And first of all, truth begins with the knowledge of the Word of God.
แล้วก่อนอื่นเลยความจริงเริ่มต้นจากความรู้ในถ้อยคำของพระเจ้า
So at Emmaus, every subject will lead you to biblical truths.
ที่หลักสูตร Emmaus นี้ทุกๆวิชาเลยจะนำคุณไปสู่ความจริงของพระคัมภีร์
The spiritual truths of redemption
เป็นความจริงทางฝ่ายวิญญาณเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่
and the practical application of these truths in your daily life.
และก็ยังรวมไปถึงการนำความจริงจากในพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยไปปฏิบัติใช้ในชีวิต
Hundreds of people have gone through this course and their lives have been changed.
มีผู้ที่สำเร็จจากหลักสูตรตรงนี้ไปจำนวนมากมายมหาศาลจริงๆแล้วก็ชีวิตของเขานั้นก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
So we will leave a link under this video,
เราก็จะมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนี้นะ ครับ
and you can learn all about the subjects we offer.
คลิกเข้าไปในลิงก์นี้เนี่ยคุณก็จะได้ทราบเกี่ยวกับวิชาต่างๆที่เรามีในแต่ละหลักสูตร
The calendar of the classes,
ไม่ว่าจะรวมไปถึงปฏิทินการเรียนสำหรับในแต่ละวิชาในแต่ละหลักสูตร
and also how to register.
แล้วก็พูดถึงเรื่องของวิธีการสมัครด้วย
So don't think twice. In these classes, your lives will be transformed.
ไม่ต้องคิดเยอะนะครับรับประกันเลยว่าทุกๆวิชาที่คุณเรียนรู้นั้นคุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต อย่างแน่นอน
So we do hope to see you there.
แล้วเราเองก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกับทุกๆคนในทุกๆหลักสูตรเลยนะ ครับ
All right, let's get into our study for this week.
อยากจะให้เรามาดูสิ่งที่เรากำลังศึกษาร่วมกันมาตลอดทั้งสัปดาห์นี้ เลย
We're talking about the doctrine of healing.
เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องหลักคำสอนในการหาย โรค
The first question we're dealing with is, does God use sickness and disease to punish his children?
คำถามแรกที่เรากำลังดูกันอยู่ก็คือพระเจ้าเนี่ยได้ใช้ความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บในการตีสอนในการลงโทษลูกของพระองค์หรือไม่
And the second question we want to deal with is, does God use sickness to glorify him?
และคำถามที่สองก็คือพระเจ้าได้ใช้ความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บในการที่จะทำให้เราถวายเกียรติพระองค์หรือเปล่า
Now, yesterday we looked at the book of Job. I want us to go back there very quickly.
เมื่อวานนี้เนี่ยผมก็ได้แบ่งปันจากในหนังสือโยบตอนนี้อยากจะให้คุณได้ดูด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
We see here in Job 2:7 what was happening in the background.
เราก็ได้เห็นจากในหนังสือโยบบทที่2ข้อ7แล้วรู้ว่าเบื้องหลังตรงนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
Job thought This sickness and disease came from God.
โยบเนี่ยเขาก็คิดมาตลอดเลยว่าความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บที่เขาเป็นอยู่นี้มาจากพระเจ้า
As a punishment for something.
แล้วเขาก็คิดว่าพระเจ้าก็คงลงโทษเขาด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างแน่ๆเพื่อนของเขาก็เชื่อแบบนี้เหมือนกัน
His friends also believed the same thing. People around him thought he was being punished.
ผู้คนที่อยู่รอบตัวเขาก็คิดว่าเขาถูกพระเจ้า ลงโทษ
But we see from the scriptures that it was actually Satan who put this sickness upon him to destroy his life.
แต่สำหรับเราเราก็ได้เห็นจากในข้อพระคัมภีร์ว่าความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บที่เขาเป็นนั้นมาจากซาตานเพราะซาตานเองต้องการที่จะทำลายชีวิตของ เขา
Now, when you read this, it says Satan went out from the presence of the Lord.
เมื่อคุณอ่านจากในข้อนี้คุณก็จะเห็นว่าซาตานได้ออกไปจากเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า
Well, what was he doing in the presence of God?
เอาแล้วซาตานมันเข้ามาทำอะไรในการทรงสถิตของพระเจ้าเนี่ย
How come he had the right to be in the presence of the Lord?
แล้วมันมีสิทธิ์ยังไงที่จะมาอยู่ในการทรงสถิตของ พระเจ้า
Now, there is a long answer, but I'll give you the <laughs> short one because of time.
จริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถตอบได้ยาวๆนะครับแต่เนื่องจากเวลาน้อยเนาะก็จะตอบแบบสั้นๆแล้วกัน
But remember this, every right, every authority that Satan had,
อย่าลืมนะคะว่าทุกสิทธิทุกอำนาจที่ซาตานมีอยู่ในทุกวันนี้
he took from Adam.
มันก็ได้รับไปจากอาดัม
Adam had the right and authority to be in the presence of God.
เพราะว่าอาดัมเองเนี่ยก็มีสิทธิแล้วก็มีอำนาจด้วยที่จะเข้าไปอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าได้
At the fall, you know that the devil took that authority, that right from Adam.
ดังนั้นในการล้มลงของอาดัมก็เลยทำให้ซาตานมันสามารถที่จะได้รับทั้งสิทธิและอำนาจอันเนี้ยไปจากอาดัม ด้วย
So before Jesus completed the work of redemption,
ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะทำการไถ่ตรงนี้ให้สำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบ
Satan had the right from Adam to stand in the presence of God and accuse God's people.
ซาตานเองก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปยืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วก็กล่าวหาผู้คนของพระองค์ได้
This is why you see the scripture here.
คุณก็เลยได้เห็นข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยได้บันทึกเอาไว้
That Satan was in the presence of the Lord accusing Job.
ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยซาตานมันก็ได้เข้าไปยืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วมันก็กล่าวหาโยบ
But did you know that because of Jesus' finished work, he can't do that anymore?
แต่เป็นเพราะว่าการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์เนี่ยในทุกวันนี้ภายใต้พันธสัญญาใหม่มันไม่สามารถจะทำแบบนี้กับเราได้ละ
Because the price for man's redemption has been paid.
เพราะพระเจ้าได้จ่ายชดใช้ให้กับการไถ่บาปทั้งหมดของมนุษย์
The last Adam, or the second Adam, Jesus Christ,
อาดัมคนที่สองหรืออาดัมคนสุดท้ายก็คือพระเยซูคริสต์
took the authority back from Satan.
ก็ได้เอาสิทธิอำนาจตรงนี้เนี่ยกลับคืนมาจากซาตานแล้ว
And now Satan cannot accuse us in the presence of the Lord anymore.
ซาตานจึงไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าและกล่าวหาเราได้อีกต่อ ไป
But you see, Job did not have that privilege at that time.
แต่ว่าคุณเห็นไหมว่าโยบเนี่ยเขาไม่ได้รับสิทธิพิเศษแบบนี้นะในช่วงเวลานั้นน่ะ
Now, this is a big subject, but that was a short answer.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวิชาที่มีรายละเอียดเยอะพอสมควรแต่เมื่อกี้ผมตอบไปก็ตอบแบบสั้นๆนะ ครับ
But notice the scripture is very clear. It was Satan who struck Job with the sickness.
แต่อยากจะให้ดูในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้เอ่ยเอาไว้อย่างชัดเจนเลยว่าซาตานต่างหากที่ทำให้โยบนั้นเป็นฝีร้าย
It was not God's will.
ไม่ใช่เป็นความต้องการใดๆของ พระเจ้า
It was not God's work.
แล้วก็ไม่ใช่เป็นการทำงานของพระเจ้า ด้วย
But it was to destroy Job,
แต่เป็น
right?
ซาตานต่างหากที่ได้ทำร้ายโยบ
Now, I want to show you another scripture in the Gospels
ผมอยากจะให้คุณได้ดูอีกในข้อพระคัมภีร์หนึ่งจากพระกิตติคุณ
that proves that sickness and disease is not God's work, it is the work of darkness.
ซึ่งเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้เป็นการงานที่มาจากพระเจ้าแต่มาจากอาณาจักรแห่งความมืดต่างหาก
Look at Luke 13:16.
ให้เราดูในลูกาบทที่ 13 ข้อ 16
There was a woman who came to Jesus who was bent over with a sickness for many, many years.
ฝ่ายผู้หญิงนี้เป็นเชื้อสายของอับราฮัมแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีอาการที่เหมือนกับว่าหลังค่อมไม่สามารถที่จะยืดตัวได้มานาน
And Jesus healed her.
และพระเยซูคริสต์เองก็ได้รักษาเธอ
Now here in verse 16 it says,
ในข้อที่ 16 ตรงนี้บอกว่า
by the way, this is Jesus speaking.
ตรงนี้เป็นคำพูดของพระเยซูคริสต์
So ought not this woman, being a daughter of Abraham, whom Satan has bound, think of it, for 18 years, be loosed from this bond on the Sabbath?
ฝ่ายผู้หญิงนี้เป็นเชื้อสายของอับราฮัมซึ่งซาตานได้ผูกมัดไว้ 18 ปีแล้วไม่ควรหรือที่จะให้เขาหลุดพ้นจากเครื่องจองจำอันนี้ในวันสะบาโต
Now, this is a very interesting revelation and life-changing <laughs> revelation for us.
ตรงนี้ถือว่าเป็นการเปิดเผยความจริงที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้เลย
This is the truth that we must build our doctrine upon.
ตรงนี้เป็นความจริงที่เราจะต้องนำมาปูเป็นพื้นฐานความเชื่อของเรา
Sometimes I think, how much is this taught in the churches?
บางครั้งผมก็คิดเหมือนกันว่าในคริสตจักรต่างๆเขามีการสอนเรื่องนี้กันมากขนาดไหน
Concerning the subject of healing.
เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรค
I know I didn't see the scriptures before, never heard these scriptures before when I was growing up in the church.
คือสำหรับผมเองตอนที่ผมเติบโตขึ้นมาในคริสตจักรเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ยินคำสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้กันสักเท่า ไหร่
But the common assumption was that, yeah, sickness and disease comes from God to punish us, to teach us, discipline us.
แต่ข้อสรุปโดยทั่วๆไปที่เรามักจะได้ยินก็คือความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บนั้นมาจากพระเจ้าเพื่อที่จะตีสอนเราเพื่อที่จะลงโทษเรา
So somehow, when we believe these wrong doctrines,
แต่เมื่อเราเนี่ยเชื่อในหลักคำสอนที่ผิดแบบนี้
we bypass scriptures right like this.
ก็จะทำให้เราเหมือนกับมองไม่เห็นความจริงในข้อพระคัมภีร์ต่างๆเหล่านี้ เลย
We fail to see when it's there in the Bible so clearly in such a simple way.
ทั้งๆที่ ข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ก็อยู่ในพระคัมภีร์มาตลอดแล้วก็ไม่ได้มีความหมายอะไรที่ซับซ้อนด้วย
And by the way, this is not just someone's opinion. This is Jesus speaking here.
แล้วตรงนี้ก็ไม่ใช่ความคิดเห็นของใครคนใดคนหนึ่งทั้งนั้นแต่เป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้พูดออกมาจากปากของพระองค์
He says, this woman's sickness,
พระองค์บอกว่าความเจ็บป่วยของผู้หญิงคนนี้
first of all, is a bondage.
ก่อนอื่นเลยเนี่ยมันเป็นการโดนผูกมัด
She's been bound for 18 years with this sickness.
เพราะว่าเธอเองก็ ถูกผูกมัดไว้ถึง18ปีแล้วด้วยความเจ็บป่วยนี้
See? Sickness and disease is not good.
ความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บจึงไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยอะ
And the Bible says every good comes from God.
และพระคัมภีร์บอกว่าสิ่งที่ดีทั้งหมดนั้นมาจาก พระเจ้า
But sickness is not good, it is bondage.
ความเจ็บป่วยนั้นไม่ดีเป็นการโดนผูกมัด
Now I want you to think about this today.
วันนี้ผมเองก็อยากจะให้คุณได้คิดถึงเรื่องนี้ด้วย
If you have accepted sickness and disease as part of your life,
ถ้าคุณได้เปิดใจยอมรับไปแล้วว่าความเจ็บป่วยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอะ
I want you to be free in your mind in thinking that this is bondage and you have been set free in Christ.
ผมอยากจะให้คุณเนี่ยปรับเปลี่ยนในความคิดของคุณใหม่และเห็นว่าความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บนั้นเนี่ยไม่ได้มาจากพระเจ้าและพระเยซูคริสต์ได้ปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระแล้ว
So Jesus said, it is bondage
พระเยซูบอกว่าเป็นสิ่งที่โดนผูกมัด
and came from Satan.
แล้วสิ่งนี้มาจาก ซาตาน
Notice, very clear. Whom Satan has bound for 18 years.
เห็นไหมว่าตรงนี้บอกว่าซึ่งซาตานได้ผูกมัดไว้18ปีแล้ว
If you <laughs> read about the ministry of Jesus in healing people and the words he said about sickness and disease,
ถ้าคุณได้อ่านเรื่องราวเกี่ยวกับพันธกิจของพระเยซูคริสต์แล้วก็รวมไปถึงคำพูดที่พระองค์ได้พูดเอาไว้เกี่ยวกับความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บ
it's very clear what Jesus was communicating.
คุณก็จะเห็นว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์สื่อสารนั้นชัดเจนมาก
It's never God's punishment on people.
ไม่เคยเป็นการที่พระเจ้าลงโทษผู้คนด้วยความเจ็บป่วย เลย
It is the oppression of the devil.
แต่เป็นการถูกเบียดเบียนจาก มาร
It is a bondage caused by Satan.
เป็นการที่ซาตานเนี่ยมันได้ผูกมัดเอาไว้
And Jesus healed them all.
และพระเยซูก็รักษาบรรดาทุกคนให้หายโรค
That speaks a lot.
ตรงนี้มีความหมายมากเลย
Why don't we let these things to inform our doctrine and our beliefs?
เราควรที่จะให้ความจริงตรงนี้เนี่ยเป็นตัวที่จุดประกายความเชื่อของเรา
Instead of holding on to these Christian assumptions that we have had for so many years about this subject.
แทนที่เราจะไปยึดมั่นยึดติดเอากับหลักคำสอนของคริสเตียนที่เหมือนถ่ายทอดกันมาแบบผิดๆแบบนี้หลายปีแล้ว
And that day Jesus healed her.
แล้วในวันนั้นพระเยซูคริสต์ก็ทรงรักษาเธอ
It seems like, Jesus loves to heal people.
ก็ดูเหมือนพระเยซูเนี่ยชอบมากเลยนะที่ได้รักษาผู้คน
Right? Jesus loves to see people healthy and be set free from sickness.
พระเยซูชอบดีใจทุกครั้งที่ได้เห็นผู้คนหายจากโรคภัยไข้เจ็บหรือความเจ็บป่วยหรือเป็นอิสระจากการถูกมารเบียดเบียน
I think it's very clear in the scripture.
ผมคิดว่าพระคัมภีร์ตรงนี้พูดเอาไว้อย่างชัดเจนมาก
All right, so, another question that we are dealing with, as I said before,
แล้วก็ยังมีอีกคำถามหนึ่งเนาะที่เราอยากจะตอบด้วยกันอย่างที่ผมได้เอ่ยไปแล้วตั้งแต่แรก
is does sickness glorify God?
ว่าความเจ็บป่วยเนี้ยเป็นการถวายเกียรติพระเจ้าไหม
And this is also a very common belief among Christians.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นในกลุ่มคริสเตียน ทั่วๆไป
Well, yeah, sickness May not be good for us.
ก็จริงแหละความเจ็บป่วยมันอาจจะไม่ได้ดีสำหรับเราหรอกนะ
But sometimes God puts it on us so that we can glorify Him.
แต่บางครั้งพระเจ้าก็ทำให้เราเจ็บป่วยเพื่อเราจะได้ถวายเกียรติพระองค์
I tell you what, that's opinion.
ผมอยากจะบอกคุณแบบนี้ว่านั่นคือแค่ความคิด เห็น
That's not founded on scriptures.
ซึ่งไม่ได้อยู่บนพื้นฐานที่ถูกต้องของพระคัมภีร์
You cannot give me one scripture where it says that sickness glorify God.
คุณไม่มีทางที่จะหาข้อพระคัมภีร์มาบอกกับผมได้แม้แต่ข้อเดียวเลยว่าความเจ็บป่วยนี้ถวายเกียรติพระเจ้า
I can show you hundreds of scriptures that shows that healing glorifies God.
แต่ผมสามารถที่จะเปิดเผยให้คุณได้ดูจากในข้อพระคัมภีร์เป็นร้อยๆข้อเลยว่าการหายโรคนี่แหละที่ถวายเกียรติ พระเจ้า
So it's really your choice,
ดังนั้นมันก็ให้คุณเลือกเองแล้วกัน
right? Do you want to believe what the scripture does not say?
คุณอยากจะเชื่อตามสิ่งที่พระคัมภีร์ไม่ได้พูดไหม
Or do you want to believe what the scripture does say?
หรือคุณอยากจะพูดตามสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดเอาไว้
Because and I don't have time to give you all the scriptures. I'll show you a few here.
แต่ผมมีเวลาไม่พอที่จะให้ข้อพระคัมภีร์แบบทั้งหมดกับคุณนะแต่ผมจะให้บางข้อแล้วกัน
In John 11, 1-4, there's an account here that's very important.
ในยอห์นบทที่ 11 ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ซึ่งก็เป็นการบันทึกเรื่องราวไว้เรื่องราวหนึ่งซึ่งสำคัญมาก
Now a certain man was sick, Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha.
มีชายคนหนึ่งชื่อลาซารัสกำลังป่วยอยู่ที่หมู่บ้านเบธานีซึ่งเป็นชนบทที่มารีและมาธาพี่สาวของเธออยู่ นั้น
It was that Mary who anointed the Lord with fragrant oil and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick.
มารีผู้นี้คือหญิงที่เอาน้ำมันหอมชโลมพระองค์และเอาผมของนางเช็ดพระบาทของพระองค์ลาซารัสน้องชายของเธอกำลังป่วยอยู่
Therefore the sisters sent to him, saying, Lord, behold, he whom you love is sick.
ดังนั้นพี่สาวทั้งสองจึงให้คนไปเฝ้าพระเยซูทูลว่าพระองค์เจ้าข้าผู้ที่พระองค์ทรงรักนั้นกำลังป่วยอยู่
When Jesus heard that, he said, the sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God may be glorified through it.
แต่เมื่อพระเยซูทรงได้ยินแล้วก็ตรัสว่าโรคนั้นจะไม่ถึงตายแต่เกิดเพื่อเชิดชูพระเกียรติของพระเจ้าเพื่อให้พระบุตรของพระเจ้าทรงได้รับเกียรติเพราะโรค นั้น
Now, these words of Jesus has been misunderstood in so many ways.
ก็คำพูดของพระเยซูตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจ ผิด
I say, see, Jesus said this sickness is for the glory of God.
เขาก็บอกว่าเห็นไหมพระเยซูก็บอกเองนะว่าโรคนี้เนี่ยเพื่อให้พระองค์ได้รับเกียรติ
But I'll show you that this is not what Jesus said.
แต่ผมอยากจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นว่านี่ไม่ได้เป็นความหมายที่พระเยซูคริสต์เนี่ยได้พูดเอาไว้
But our time is up today.
แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเวลาหมดแล้วนะครับ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อน
Father, we do thank you for truth in our life, truth that sets us free.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับความจริงและความจริงนี้แหละที่ปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ
And we thank you that your Holy Spirit helps us to know the truth.
เราขอบคุณพระองค์ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์จะช่วยให้เราได้รู้จักความ จริง
We do thank you for this blessed day today.
เราขอบคุณพระองค์สำหรับวันแห่งพระพรในวันนี้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. We'll see you tomorrow. God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่
We are very excited to announce that registration is now open for our Emmaus Bible course online.
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ประกาศให้กับทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้หลักสูตร Emmaus ออนไลน์ของเราได้เปิดรับสมัครแล้ว
And so sign up, get ready, and join us for this course.
อย่าลังเลใจนะครับหนุนใจให้ลงทะเบียนเลยเพื่อที่คุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในหลักสูตรนี้
We give you a guarantee by the power of the Word of God
เรารับประกันเลยด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
that your faith will be built
ว่าความเชื่อของคุณจะได้รับการเสริม สร้าง
and your life will be truly transformed.
แล้วชีวิตของคุณนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
You know, everything in our life rises and falls based on our belief system.
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
What you believe about God,
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า
about yourself,
เกี่ยวกับตัวคุณเอง
about your life and your future,
ชีวิตของคุณและอนาคตของคุณ
determines whether you'll walk in victory or in defeat.
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเห็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้
At Emmaus, every subject will equip you to have the right belief system.
ที่หลักสูตร Emmaus นี้ทุกๆวิชาจะเป็นการตระเตรียมคุณให้มีความเชื่อที่ถูกต้อง
You will know what to believe according to the Word of God.
คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถจะเชื่ออะไรได้บ้างจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And you will learn how to effectively live out your faith.
และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เกิดผลมาก
As the Word of God reveals the truth in your heart,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงในหัวใจของคุณ
you will experience the victorious life Christ died to give you.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะซึ่งเป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนเพื่อให้กับคุณ
And you will be greatly fruitful in the purpose of God.
แล้วคุณเองก็จะเกิดผลอย่างมากมายในจุดประสงค์ของพระเจ้า
So we are looking forward to seeing you in these classes.
ยังไงเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในหลักสูตรนี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้